สวัสดีครับพวกเรา GGenjoy
สวัสดีครับพวกเราเจียจอย
Check this out.
วันนี้นะครับกลับมาอีกแล้วครับทุกวันพุธนะครับผมเป็นการรีวิวโมเดลวันพีชนั่นเองนะครับและวันนี้นี่มาอีกแล้วตัวนี้
จำได้ไหมจำโลโก้นี้ได้ไหม แมวปลาวาน
แมวประวานของน้องแก๊ปนั่นเองนะครับผมจริงๆอ่ะมันมีชื่อว่าพินนะปิ้นกินก็ได้นะของค่ายปิ้นใช่อ่ะ
บิน
ก่อนอื่นเลยนะครับผมกด
ห่างเหยกันไปนานมาก
นานเลยอาทิตย์เดียว
อันนี้เหรอ
ใช่อ๋อใช่ไอแมวไอตัวเนี้ยห่างเหินไปนานมากนะครับอ่ะโอเคก่อนรับชมนะครับกดไลค์กดแชร์แล้วกด
Subscribe
Subscribe ด้วยนะครับผมใช่อ่ะเบื้องต้นเลยอย่างแรกเลยคิดว่าเป็นตัวอะไรให้น้องแก๊ปทายก่อนเพราะน้องแก๊ปก็ไม่รู้เหมือนกัน
กระดิ่งด้วย ลูฟี่เกสี่
รู้ได้ไง
ฮะ
รู้ได้ไง
ดูเดาเพราะดูจากเงา
อ๋อ
ลูฟี่เกียร์สี่
โอเคมาลองดูข้างในกันเดี๋ยวป๊าป๊ากรีดให้เหมือนเดิมครับคือใครที่เก็บสะสมนะไอ้กล่องสีน้ำตาลเนี้ยคุณเก็บเอาไว้ด้วยนะเผื่อว่า
มีคุณค่า
มีคุณค่านะเผื่อเบื่อวันไหนอยากจะขายอะไรเงี้ยมันขายได้นะเว้ยถ้าไม่มีกล่องน้ำตาลราคามันตกเยอะเลยนะ
บอกแล้วเป็นลูฟี่ลูฟี่เห็นไหมเห็นไหม
มาดูเลยดีกว่า
โลโก้ลูฟี่
ฟึบ
ลูฟี่เกียร์สี่
อ่ะเอากล่องลงไป
นี่บอกแล้ว
ผิด
อะไรอ่ะ
มันเป็นเกียร์3เพราะนี่ดู
เอา
นี่ดู
ในกล่องมันเขียนเกียร์สี่
นี่เกียร์3เกียร์ 3 เออเกียร์4ก็ได้เกียร์4ก็ได้เออ
เนี่ยเกียร์สี่เนี่ย
ดู
ทายถูกนะ
นี่ดูกล่องมันนะครับ
อ่ะสรุปเกียร์สามเกียร์สี่
มันเกียร์3หรือเกียร์3ก็ได้เกียร์4ก็ได้อะเพราะมันก็ เกียร์ 3 ดีกว่า
เอ้าทำไมค่ายนี้มันไม่ทำ X อะ
ฮะ
ทำไมมันไม่ X แล้วอะ
มันก็มีแต่ว่าเขามีหลายตัว
อ๋อ
ใช่เอามาดูข้างในกันดีกว่าครับผม โอ้ย เหมือนเดิมโอ้อันนี้ดีหน่อยที่มันไม่ต้องอ๋อมีนึกว่าจะไม่ต้องกรีด
เอาแก๊ปก็ห้ามตอบเดิมครับ
อ่ะ เอามาตรงนี้ใช่แก๊ปห้ามต่อเหมือนเดิมเพราะมันเป็นเรซินนะครับนี่วางมาตรงนี้ เพื่อนๆจะได้เห็นกล่องมันจะได้สวยๆอ่ะ
หนู
น้องแก๊ปเอามาให้ป๊าป๊าเหมือนเดิมนะครับขั้นตอนเดิมกันเลยนะ อันนี้วางตรงนี้โอเค ทีละอัน
อันแรกเลยอันแรก
อันแรกเลยมาดูกันว่าอันแรกคืออะไรนะครับ
โอ้ อะไรเนี่ย
โอ้
โอ้มันคือ
ทำดีๆทำดีๆ
โอ้ใหญ่เหมือนกันเนาะ
ฐานมันเหรอ
ไม่น่าใช่อ๋อใช่
ฐานมันนั่นเองอ๋อดูจากรูปมันใหญ่นะแต่ว่าไอตัวนี้มันเป็นส้
โอ
เกล
อันนี้เป็นเรซินปะเนี่ย
WCF เป็นเรซินเหมือนเดิมใช่อ่ะอันนี้งานที่ 61/118 นะดู นี่ดูอ่ะ นี่ 61/188 ชิ้นนะมีแค่188 ชิ้นทั่วโลกนะ งานเรซินเหมือนเดิมมา
แล้วก็หอมเดิม
หยิบมาทีละอัน อันนั้นอะไร
อะไรก็ไม่รู้เห็นแดง
อันนี้น่าจะเป็นอันนี้น่าจะง่ายอันนี้เลย
เดี๋ยวต่อสิ
ใช่ไหม ใช่ไหม ฝั่งไหน
นี่ลูฟี่เลย
ฝั่งไหนไม่รู้
ทำไมในรูปมันเหมือนตัวใหญ่
ปึ๊บเดี๋ยวป๊าป๊าดูก่อนต้องต่อเข้าไป นี่เข้าแน่นๆอย่างนี้นะครับ ตัวลูฟี่โอ้ตัวเล็ก
เล็กมาก
ตัวเล็กมากมันเป็นสเกล เขาเรียกว่าสเกล WCF นะมันก็จะเล็กนะแต่ทีเนี้ย
นี่มีหมวกมาให้ด้วย
หมวกแน่นอนมันต้องมีอยู่แล้วเพราะว่าเป็นลูฟี่มันต้องเป็นหมวกฟางนะครับผม นี่เก็บ เหมือนเดิมเลยคือเรซินน้องแก๊ปต่อไม่ได้นะคือเดี๋ยวมันหักไปเลยแย่เลยนะครับ
หัก โอ้ยหัวสวยอยู่นะมีแผลด้วยมีแผลด้วยนะ
ไหนดูหัว โอ้ หัว
มีแผลด้วย
ดูเห็นชัดไหมดูหัว ปึ๊บไอ้กล้องโฟกัสดีจัดเป็นโฟกัสดังแก๊ปนี่ดูหัวมัน นะครับ นี่โอเค
อู
หัวมันดู
้
จริงๆ
หมัดฮาคิ
ใช่อันนี้ใส่หัวมันได้กันเลยก็ได้
หมัดฮาคิ อันใหญ่อยู่นะหมัดฮาคิ
เอ้ยตัวนี้เป็นแม่เหล็กค่อนข้างที่จะดีนะ
นี่ปลาดูหมัดฮาคิ
ใส่แน่นดิ โอ้หมัดใหญ่มาก ดู หมัดใหญ่มาก
เอาหมัดไปเทียบกับตัวมันดิ
นี่ ใช่ดู หมัดโคตรใหญ่เลยดู นี่เดี๋ยวใส่ตัวมันให้ดูด้วยดีกว่าโอ้ ตายแล้วทีนี้จะต่อยังไงเลยเนี่ย
ฐานเล็กนะ
หมัด มันไม่น่าจะ ไม่น่าหมัดน่าจะเป็นใส่กับตัวฐาน
โอ้อันนี้ก็ค่อนข้างที่ใหญ่ๆเหมือนกันนะ
นี่ หมัดใส่กับตัวฐานแบบนี้
ครบแล้วใช่ไหมไม่ลืมอะไรแล้วนะ
ลืมอะไรเปล่า แล้วก็ตัวนี้น่าจะเป็นใส่กับ เดี๋ยวก่อน เอามันออกมาก่อนเอาอีกแล้วใช้ความพยายามในการต่ออีกแล้วครับผม
ดินน้ำมันไหมครับดินน้ำมันไหมครับ
อุ้ยกลัวหักมากเลยอ่ะ จริงๆนะอันนี้กลัวหักมากๆโอเคตัวนี้คือเอ้ยแน่นแน่นแน่นพอใส่หมัดไปแล้วแน่นดูผมปล่อยมือได้เลยดู
อุ้ยเท่เกิน
นี่ แก๊ปหลบแก๊ปหลบ หลบหลังเอาป้านี่ ดู โฟกัสดิเฮ้ย
อุ้ย
ดูกล้องดีจัด นี่ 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 โอเค มา
กล้องไม่โฟกัส
หมดแล้วเหรอ
หมดแล้วครับ
ตัวนี้ก็ใส่หมัดไปที่ ฐานมันเลย
หมดแล้วหมดแล้ว
มันเป็นแม่เหล็กโอ้โหใส่ไปค่อนข้างแน่นเลยค่อนข้างแน่นดีเลยแล้วก็อันสุดท้ายจะเป็นอันนี้ใช่ไหม
เอ้ยตอนนี้ต่อค่อนข้างที่จะง่าย
ต่อไม่ยากนะนึกว่าจะยากกว่านี้ เฮ้ยมันใช่นะ
ดูในรูปสิครับ
อ๋อมันเป็นเอียงข้างถูกแล้วถูกแล้ว
นี่มันจะ เอียง มันจะต่อเป็นเอียงข้างก็ระวัง
เป็นเอียงข้างใช่อู้สวย สวยเลยตัวนี้ดู ชัดๆใกล้
มีแผลรอยแผลด้วยเห็นไหม่
ๆนี
เห็นรอยแผล
แก๊ปหลบแก๊ปหลบ นี่ นี่ครับผม
เห็นรอยแผลไหมท่านผู้ชม
เห็นไหม สวยเลยนะบอกเลยนี่ตัวนี้ทำหมัดออกมาได้ค่อนข้างที่จะสวยงามเลยดู โอเคเลยอ่ะ เฮ้ยตัวนี้สวยตัวนี้สวยแล้วก็เป็นเสื้อของลายภาคของเดสโรซ่านะครับคือเป็นเปรตเสื้อแบบนี้คือ
อะไรคือเดดโรซ่า นี่ที่ป๊าป๊าซื้อเหรอ
ใช่ เป็นแบบโดฟามิงโก้เป็นภาคโดฟา
นี่ ป๊าป๊ามีนะป๊าป๊ามีเสื้อด้วย
ใช่เป็นภาคโดฟามิงโก้จริงๆตัวนี้มันคือเกียร์4หรือเกียร์3
ในกล่องเกนเก้สิ
แต่ก็ถือว่า สวยเดี๋ยวให้ดูอีกทีใกล้ๆดิ ให้ดูอีกทีใกล้ๆโฟกัสสิ กล้องอย่าดีจัด นี่ดู สวยอ่ะถือว่าสวยเลยถือว่าสวยเลยตัวนี้ ถือว่าสวยเลยนะครับโอเคมา ก็เรามาให้คะแนนกันสำหรับงานตัว Princekin Studio Luffy Gear 4 Gear 4 ก็ได้ ตัวนี้น้องแก๊ปให้เท่าไหร่ครับ
ให้9
ให้9เลยเหรอใช่ป๊าป๊าก็ให้ 9เหมือนกัน
เพราะว่าหายไป1คะแนนเพราะว่าฐานมันดูโล่งเกินไปและมันเล็กเกินไป
อ๋อฐาน มันดูเล็กแล้วก็โล่งนะแต่จริงๆมันคือไซส์ WCF มันก็จะเล็กประมาณนี้แหละแต่ถือว่าทำออกมาค่อนข้างดีป๊าก็ให้9เหมือนกัน
เพราะอะไรอ่ะ
จริงๆน่าจะเป็นมีเงาๆที่ตัวหมัดมากกว่านี้แต่อย่างว่าแหละมันคือเรซินนะครับ โอเค สำหรับวันนี้ในการรีวิวเจ้าลูฟี่ Princekin Studio ตัวนี้นะครับก็เสร็จสิ้นไปแล้วยังไงก็เดี๋ยวรอติดตามนะครับว่าอาทิตย์หน้าจะเป็นการรีวิวตัวไหนนะครับผมสำหรับอาทิตย์นี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับก่อนจากกันเหมือนเดิม
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อรอคลิปไป
ใช่ ใช่ครับผมโอเคครับผมวันนี้ต้องขอตัวลาไปกับลูฟี่ตัวนี้นะครับผมบ๊ายบาย